อารีนครับ จุดเข้า ที่เราจะดูกัน อารีน อารีนเนี่ย เราจะเห็นได้เลยจาก เเราจะเห็นได้จาก การเกิด pattern ของเขาที่เราบอก การเปิด pattern ของเขา แล้วก็ parabolic S A R กรอบเขาจะอยู่ตรงนี้เขายกขึ้นไปแล้ว ยกขึ้นไปเหนือกรอบแล้วก็เกิด pattern อีกรูปแบบ W ยกขึ้นไป ตรงนี้เป็น พี เอ ที่เราคาดการ และเขา ยกขึ้นไปบนกรอบแหละแต่ให้เรามองมองจุดนี้ stop loss ก็ควรจะอยู่แถวนี้ stop loss อืม stop loss นะควรจะอยู่แถวนี้ นี่เรามองจากอ่า time frame day นะจุดเข้าคือเราจะเห็นแท่ง พี เอ ตรงเนี้ยเราจะเข้า อ่าพวกเนี้ย is อ่า his พวกนี้ ตัดขึ้นหมด ต้องตัดขึ้นหมดนะต้องกำลังตัดขึ้นด้วย ต้องกำลังตัดขึ้นด้วยแต่ที่แน่ๆคือเขาจะเป็นเทรนไง คือเราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะเป็นเทรนเขาจะไปเพราะเขา break parabolic S A R นี่นี่ก็เบรกชุดหนึ่งเขายกขึ้นไปนี่เบรกอีกชุดหนึ่งแหละเขายกขึ้นไปแล้วเราจุดนี้หน้าเข้า และตอนนี้เราก็ไปดูใน time frame ใหญ่ก่อนเราไปเช็คความ frame ใหญ่ก่อน ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่า time frame ใหญ่ เช็คที่ weeks weekly เห็นไหม weekly เขาเกิดอะไร เขาทำ pattern เห็นไหม ทำ pattern แล้ว เกิดจุดไข่ปลาเขาทำกรอบ แล้วเขาจะเบรกขึ้นไปแล้ว break S A R ขึ้นไปเนี่ย weekly break S A R ขึ้นไปแล้ว อาร์ เอส ไอ อยู่ oversold ไอเอ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นตัดขึ้นแล้ว histogram เริ่มนั่นขึ้นแล้วแต่ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ขึ้นมาจาก oversold แล้ว ขึ้นมาแล้ว นี่เนี่ยจุดเราที่เรามองแล้วมุมมองของเราเกิด pattern รูปแบบ W อาจจะเป็นรูป Head and Shoulder ก็ได้ คือทางให้ดีคือเป็น พี เอ อ่ะแล้วก็ break break เอ่อ parabolic S A R ขึ้นไปแล้วโอ้ time frame ใหญ่สวยมีโอกาสที่จะแนวโน้มจะกลับตัว ทีนี้เราก็ไปดูที่ จะอีกทีก็ไปดูที่มันเห็นไหม มันเขาบอกว่า เมื่อ เราเช็คสาม time frame มัน อาร์ เอส ไอ oversold เห็นไหม จุด ไอ ไอ oversold เลยจุดเนี้ยคือถือว่าค่อนข้างที่จะต่ำแหละราคา โอกาสที่เราจะเข้าได้แหละและ เอ็ม เอ ซี ดี เช็ค histogram เลย เขาเริ่มจะต่ำแหละ ก็อาจจะลงไปอีกก็ได้แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ระดับแรกเราให้เราดู อาร์ เอส ไอ ก่อนใน time frame มันมัน oversold แล้วจุดเนี้ยเราเข้าได้แล้วมุมมองของเราก็มันจะเกิด แต่ถ้าเกิดว่า time frame มัน เกิด parabolic S A R มันกรอบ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 เงี้ยเงี้ยจะสวยใหญ่เลย time frame มันขึ้นมายืนเป็นกรอบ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 อย่างนี้ขึ้นขึ้นไปอีกนะ parabolic S A R ยิ่งสวยใหญ่เลย แต่ว่าเราจุดหนึ่งที่เราเข้าได้คือต่ำมุมมองของเราก็คือ อาร์ เอส ไอ มัน oversold แล้วก็ histogram ของ ของของของมันเริ่ม เริ่มจะต่ำลง ทีนี้เราก็เข้าไปดูที่ ตอนนี้เข้าไปดูที่ day แล้ว ตอนนี้เราก็เข้าไปดูในรายห้านาที เห็นเห็นกรอบที่ day เลยนะ เราก็เข้าไปดูที่ราย เอช หนึ่ง ก็บางทีก็เขาอาจจะย่อตัวดูดูดูค่อนข้างยากอยู่ เอช หนึ่ง เราก็ไปดูที่ห้านาทีเลยหนึ่งวัน อ่า เกิดแท่งเลย เราก็มองว่าเขา break gap ขึ้นไปนะ เราก็มองว่า ชุดเนี้ยเราจะเข้าในกรอบเนี่ย ตรงนี้เป็น gap ของ day ตรงนี้เป็นจุด low ตรงนี้เป็นจุด high เราจะเข้าในชุดเนี้ยในกรอบในกรอบเนี่ย รอราคาย่อตัว ทีนี้เราก็จะดูได้ไง เราเห็นไหมเส้น parabolic S A R เห็นไหมจุด parabolic รอราคาเขา แตะแล้วก็ขึ้นเบรกขึ้นไปเนี่ย จุดเข้าของเรา อืมจุด stop loss ก็จุดนี้เลย จุดนี้เลย จุดถ้าเกิดว่าเขา break S A R ลงมาเราก็ขายทิ้งออกไปก่อน ตัดขาดทุนออกไปก่อนประมาณนี้ครับ